แรมโบ้กลับมาอย่างแรงๆ กรเสกสกล อัตถาวงศ์ลาออกจากบอร์ดพร้อมเตรียมตัวเข้าสู่การเมืองรัฐบาลใหม่ วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 กรเสกสกลได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งกรรมการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย บอร์ดกอม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีในสมัยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา แต่เหตุผลที่น่าสนใจกว่าคือ กรเสกสกลกลับเตรียมตัวเข้าสู่การเมืองในรัฐบาลใหม่ของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล การลาออกจากบอร์ดนี้จึงเป็นการเตรียมตัวเพื่อรับตำแหน่งในรัฐบาลใหม่ ซึ่งจะมีผลในวันที่ 14 ตุลาคม 2568 แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจทำให้คนใหม่ในการเมืองหรือผู้ที่สนใจการเมืองสงสัยว่า การลาออกจากตำแหน่งนี้มีผลกระทบต่อการเมืองยังไงบ้าง มีผลกับการจัดการของบอร์ดกนอ.อย่างไร และการเตรียมตัวเข้าสู่รัฐบาลใหม่นี้จะมีผลต่อการเมืองทางใด ความเป็นไปได้อะไรบ้าง มีความเป็นไปได้ที่น่าสนใจอย่างไร ทำไมกรเสกสกลถึงต้องกลับมาอยู่ในการเมือง ความเป็นไปได้ที่น่าสนใจอย่างไร มีความเป็นไปได้อะไรบ้าง ทำไมกรเสกสกลถึงต้องกลับมาอยู่ในการเมือง ความเป็นไปได้ที่น่าสนใจอย่างไร มีความเป็นไปได้อะไรบ้าง และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด การเตรียมตัวเข้าสู่รัฐบาลใหม่ของกรเสกสกลมีผลต่อการเมืองในประเทศไทยอย่างไร มีผลต่อการจัดการของบอร์ดกนอ.อย่างไร มีผลต่อการเมืองในประเทศไทยอย่างไร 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 เพื่อนๆที่สนใจการเมืองมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมตัวเข้าสู่รัฐบาลใหม่ของกรเสกสกล มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลาออกจากบอร์ดกอนนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมตัวเข้าสู่รัฐบาลใหม่ของกรเสกสกล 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 อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในบรรทัดคอมเมนต์ด้านล่างนะ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับการเมืองของประเทศไทยกันเถอะ